ถ้านอนนั่งลงดิมันจะได้นี่ เดี๋ยวแล้ว เห็นทั้งสามคนเลยไหม
อืม
ไปอีกพอแต่ไป
ฟอบัง
พอจะบังยาย เอาอันนั้นขวดนั้นมาให้ยายให้หน่อย ให้ตัวเดียวนี่แหละ พอเอาขวดนั้นให้ยายให้ไปเป็นคนให้หน่อย พอนั่งลง พอมาจับตรงนี้
ยกขึ้นหน่อยยาย
ลูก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  หันหน้าไปหาแม่ด้วย
ยกขึ้นหน่อยยายยกขึ้น
พูดเลย เช็คบัตร
30 30
2 ขวด 40เหรอ
2 ขวด 60
เนี่ย มันยังไม่อิ่มเลยเนี่ย โบเบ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  โบเบ น่ารักจังเลย น่ารักมาก
ตัวนี้จะได้กินดูข้าวมูเลย